สวัสดีนะคะท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาแล้วก็ทางท่านผู้จัดนะคะแล้วก็วิทยากรทุกท่านนะคะก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะขออนุญาต แชร์ข้อมูลนะคะในมุมมองในส่วนที่ BOI เนี่ยมีบทบาทในการที่จะเสริมสร้างตัวระบบนิเวศในการผลักดันอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะคะซึ่ง จริงๆแล้วก็ ทาง BOI นะคะก็เป็นหน่วยงานนะคะที่ มีภารกิจในการส่งเสริมการลงทุนเราก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นเครื่องมือนะคะกับอีกส่วนหนึ่งที่เราทำเป็นลักษณะกิจกรรมนะคะก็อย่างในเชิงเครื่องมือเนี่ยเราก็จะมีส่วนที่เป็นการให้สิทธิประโยชน์นะคะก็มีสิทธิประโยชน์ส่วนที่เป็นการยกเว้นภาษีลดหย่อนภาษีรูปแบบต่างๆนะคะทั้งส่วนที่เป็นการยกเว้นภาษีเรื่องรายได้นิติบุคคลนะคะหรือว่าอาจจะสนับสนุนในส่วนของการยกเว้นอากรนำเข้าเครื่องจักรต่างๆด้วย ถ้าเป็นผู้ประกอบการจากต่างประเทศเนี่ยก็สิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวข้องที่ไม่ใช่ภาษีนะคะก็จะเป็นส่วนสำคัญ ในการเสริม เนื่องจากว่า จะมีนักลงทุนต่างชาตินะคะที่ ถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินนะคะผ่าน BOI รวมถึงส่วนที่เป็นการอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่อง Visa Work Permit นะคะที่เราจะมี One Stop Service ที่ร่วมมือกับหน่วยงานอื่นก็คือทาง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็กระทรวงแรงงานนะคะที่จะให้บริการที่เป็น One Stop ในเชิงของส่วนของนักลงทุนเนี่ย BOI ก็จะให้บริการตั้งแต่การให้คำปรึกษา นะคะซึ่งจะครอบคลุมไปถึง กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะแล้วก็จะมีส่วนที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการที่จะประสานงานอย่างเช่นถ้าสนใจต้องการหาบุคลากรนะคะที่มีทักษะสูงที่เหมาะสมกับตัวการประกอบการหรือว่าต้องการเชื่อมโยงกับทางมหาลัยหรือ หน่วยงานวิจัยต่างๆนะคะที่จะทำงานวิจัยร่วมกันหรือมีความเชื่อมโยงในการพัฒนาบุคลากรต่างๆเราก็ให้ความ สนับสนุนส่วนนี้นะคะซึ่งแน่นอนว่าการทำงานของเรานะคะก็มีความจำเป็นที่จะต้อง บูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆนะคะทางสวทช สวอช กระทรวงอวนะคะ แทบทุกส่วนงานเนี่ยก็ทำงานอย่างใกล้ชิดกับ BOI นะคะจริงๆก็ BOI ต้องขอบคุณ ที่ทางทีมอวนะคะทุกส่วนเนี่ยช่วย ให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีมาตลอดนะคะแล้วก็ในส่วนที่สำคัญที่เราจะเสริมสร้างอีกก็คือว่าการลงทุนในประเทศเนี่ยถ้าเข้ามาแล้วนะคะถ้าเราเป็นการชักจูงการลงทุนจากต่างชาติเนี่ยเราจะมองในมุมมองว่าเอ๊ะประเทศไทย มีศักยภาพตรงไหนเราจะต่อยอดอะไรอะไรที่ขาด ในประเทศไทยเราก็จะเน้นในการที่จะชักจูงส่วนนั้นเข้ามาเติมเต็มนะคะแล้วก็พยายามที่จะ เชื่อมโยงกับ ผู้ประกอบการหรือหน่วยงานในประเทศที่จะทำให้เกิด spill over นะคะในการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆด้วยนะคะที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีขีดความสามารถในการแข่งขันได้เพิ่มมากขึ้นรวมถึงเป็นการกิจกรรมต่างๆที่เชื่อมโยงตัวผู้ประกอบการไทยเข้ากับ ผู้ประกอบการที่เป็น รายใหญ่นะคะ รวมไปถึงต่างชาติด้วยที่จะเสริมให้มีการใช้ local content เพิ่มขึ้นในประเทศไทยนะคะก็ส่วนหนึ่งก็จะมีทั้งเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวเงื่อนไขต่างๆที่เราผูกไว้กันกับการให้สิทธิประโยชน์ของ BOI นะคะ ซึ่ง ในปัจจุบันนะคะ ทาง BOI เองเนี่ยก็มีการกำหนดนะคะว่าอุตสาหกรรมที่เป็นเป้าหมายในประเทศนะคะเดิมทีก็จะพูดกันถึง S curve ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นยกระดับ ส่วนอุตสาหกรรมที่เรามีอยู่เดิมแล้วก็เป็นส่วนที่เป็นอุตสาหกรรมใหม่นะคะ ตอนนี้โฟกัสเราก็เน้นที่ประมาณ 5 กลุ่มอุตสาหกรรมนะคะซึ่งแน่นอนว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงเนี่ย ก็เป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่เรา พยายามสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ สำหรับอันนี้เป็นเครื่องมือนะคะอันนี้เป็นสิทธิประโยชน์ที่เราให้ในรูปแบบที่เป็นพื้นฐานนะคะคือ จะมีการส่งเสริมเป็น กิจการนะคะ base ตามกิจการซึ่งมีแบ่งเป็น4หมวดนะคะซึ่งก็ค่อนข้างจะครอบคลุมหลาย ภาคส่วนอุตสาหกรรมเหมือนกันนะคะก็สำหรับ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็นประเภทย่อยๆนะคะก็มองทั้งในส่วนที่เป็นตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ตัว เทคโนโลยีในการผลิตเสริมเข้าไปนะคะโดยการที่เงื่อนไขต่างๆจะทำให้การสนับสนุนเนี่ยมีระดับที่ ถ้ามีการวิจัยพัฒนาใช้เทคโนโลยีชั้นสูงอย่างเช่น SMT เข้ามาเกี่ยวข้องสิทธิประโยชน์จะสูงขึ้นนะคะเป็นการจูงใจให้เขาเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ถ้าเกิด ในบางส่วนเนี่ยอาจจะมีเป็นการประกอบหรือว่าเป็นชิ้นส่วนก็ เป็นส่วนหนึ่งของ supply chain นะคะยังจำเป็นจะต้องใช้อยู่เนี่ยเราก็มีการให้สิทธิประโยชน์เพียงแต่ว่าจะลดหลั่นตรงไปก็อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องให้ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นะคะแค่อำนวยความสะดวกให้เขาสามารถประกอบกิจการในประเทศไทยได้ ก็จะมีสิทธิประโยชน์เกี่ยวข้องกับการนำเข้าวัตถุดิบเข้ามาแล้วก็ผลิตเพื่อการส่งออกเนี่ยก็สามารถยกเว้นอากรขาเข้าเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะเพราะว่าถ้าเป็นรูปแบบปกติในการผลิตเนี่ย การผลิตเพื่อการส่งออกเนี่ยกรมศุลกากรก็มีเครื่องมือเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาจะต้องจ่ายภาษี ตัวอากรขาเข้าเข้ามาก่อนแล้วก็มาขอคืนทีหลังนะคะเป็น reimbursement ซึ่งถ้าเป็นผู้ประกอบการที่อาจจะเป็นรายเล็กหน่อย ก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องการหมุนเวียนเงินทุนนะคะเพราะว่าเงินจะไปจมส่วนนั้นกว่าจะได้รับคืนมาก็ใช้เวลาในการที่ นำเข้ามาผลิตแล้วก็ส่งออกแล้วค่อยไปติดต่อเพื่อจะได้รับเงินคืนนะคะ BOI ก็เลยมองว่าตัวการอำนวยความสะดวกในลักษณะนี้นะคะก็จะทำให้การผลิตเนี่ยมันมีความคล่องตัวขึ้นสามารถตอบสนองกับออเดอร์ต่างๆของผู้ประกอบการได้นะคะซึ่งสิทธิประโยชน์ที่เราให้ที่เป็นพื้นฐานตามประเภทกิจการเนี่ยเรายังจะมีการจูงใจนะคะที่จะให้สิทธิประโยชน์ on top เข้าไปอีกนะคะ แบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะคะก็กลุ่มแรกเนี่ยก็คือจูงใจให้พยายามลงทุนหรือทำให้มีค่าใช้จ่ายนะคะที่สามารถสร้างขีดความสามารถได้เพิ่มเติมนะคะอย่างเช่น ทำการวิจัยทั้งวิจัยเองแล้วก็ขอให้ หน่วยงานต่างๆนะคะมาวิจัยแล้วก็เราสามารถ คำนวณค่าใช้จ่ายส่วนนั้นมาเพื่อ ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเพิ่มเติมได้หรือว่า มีการบริจาคเข้ากองทุนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงพัฒนาบุคลากรนะคะซึ่ง ทาง BOI เองก็ร่วมมือกับสวทช.มาเป็นระยะเวลา ราวๆ 10-20 ปีแล้วค่ะที่มีกองทุน ส่วนนี้ทางผู้ประกอบการก็ จะส่งเงินเข้ากองทุนนะคะ ทางกองทุนที่เรื่องนี้ก็จะไปบริหารจัดการนะคะเพื่อให้ สามารถ นำไปใช้ประโยชน์นะคะที่จะสนับสนุนให้เกิดการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศไทยด้วยรวมถึงการไปสนับสนุน SME ในส่วนนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ การที่จะไปพัฒนาซัพพลายเออร์ในประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นมุ่งเน้นที่จะเป็นการพัฒนาซัพพลายเออร์ไทยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดจะ สนับสนุนให้มีการใช้ local content เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ผู้ประกอบการรายเล็กบางรายอาจจะจำเป็นจะต้องปรับตัวไม่ว่าจะเป็นในเชิงของ ต้นทุนการผลิตการปรับในส่วนของส่วนที่เป็นเทคโนโลยีหรือว่าการ deliver นะคะที่ตัวระบบที่จะต้อง สามารถเข้าสู่ตัวห่วงโซ่อุปทานตามมาตรฐานที่ผู้ใช้นะคะ จะต้องคำนึงถึงนะคะในการที่จะนำไปประกอบไปเป็นส่วนหนึ่งของตัวผลิตภัณฑ์เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ท้ายสุดเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งเรื่อง safety ต่างๆเรื่องประสิทธิภาพของตัว สินค้าเองนะคะก็ เงินค่าใช้จ่ายที่สนับสนุนบุคลากร ผู้ประกอบการไทยในส่วนนี้ก็เราก็เลยเอามานับให้นะคะว่าจะสามารถเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์เข้าไปได้ด้วย นอกจากนั้นนะคะก็จะมีส่วนที่การสนับสนุนให้ไปลงทุนในพื้นที่เป้าหมายต่างๆซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็มีพื้นที่เป้าหมาย ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะก็ มีทั้งหมด 77 จังหวัดเนี่ยมันจะมี สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมเนี่ยครอบคลุมไปถึงประมาณ 50 จังหวัดได้แล้วนะคะก็แทบจะแบบว่าทุกที่เนี่ยจะมี การสนับสนุนบางอย่างนะคะที่เป็น on top จากมาตรการ BOI เนี่ยไปช่วยสนับสนุนนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีมาตรการที่เป็นการสนับสนุนเฉพาะด้านนะคะก็มาตรการที่สำคัญที่จริงๆแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับทางสวทช.มากเพราะว่าเราทำงานร่วมกันนะคะก็จะมีมาตรการที่เป็นเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพนะคะซึ่งเดี๋ยวอาจจะอธิบายให้ใน สไลด์ถัดๆไปนะคะ ก็จะมีหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นทางการสนับสนุนให้ SME ทางด้าน SME การกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็แล้วแต่ว่าในช่วงเวลานั้นๆนะคะเรามีความจำเป็นที่จะต้องสนับสนุนส่วนใดบ้างนะคะ ค่ะอันนี้ รวบรวมนะคะในส่วนที่เป็นมาตรการสนับสนุนการพัฒนาด้านบุคลากรนะคะเราก็ ดูในเชิง supply side ว่ามีกิจการที่จะต้องทำ training center ขึ้นมาหรือว่าเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่พัฒนาทางที่เป็นระดับที่มีศักยภาพสูงนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นการผูกเงื่อนไขเกี่ยวข้องกับการพัฒนาผู้ประกอบการในประเทศรวมถึง technology transfer ต่างๆเข้าไปด้วยในการให้สิทธิประโยชน์นะคะก็ ในส่วนที่เป็นสนับสนุนทางด้าน Talent เนี่ย ก็จะมีในส่วนที่เป็น Smart Visa แล้วก็ Long Term Resident Visa ซึ่งพยายามดึงดูด ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในต่างประเทศด้วยรวมถึงนักวิจัยต่างๆนะคะที่เข้ามาในประเทศไทย เน้นในอุตสาหกรรมที่เป็นเป้าหมายหลักแล้วก็ในสาขาที่ขาดแคลนนะคะซึ่งเอามาเพื่อจะให้เสริมตัวศักยภาพการ รองตอบสนองกับทางอุตสาหกรรมนะคะ อันนี้เป็นยกตัวอย่างตัวประเภทกิจการนะคะที่มีการให้การส่งเสริมในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ซึ่ง ตัวประเภทกิจการหรือเงื่อนไขในการให้สิทธิประโยชน์เนี่ยจะมีการทบทวนอยู่เป็นสม่ำเสมอนะคะมีการเพิ่มสิทธิ์ให้มีการ ปรับตัวเงื่อนอาจบางครั้งก็จะมีการปรับเงื่อนไขให้เอื้ออำนวยให้ สะดวกมากยิ่งขึ้นในบางทีก็จะต้องมีการเพิ่มตัวเงื่อนไขบ้างถ้า ตัวอุตสาหกรรมเนี่ยมีการพัฒนาไปแล้วนะคะเราก็ขยับเงื่อนไขให้เข้มขึ้นนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศได้มากขึ้นคือในปัจจุบันเนี่ยก็ในส่วนของ การผลิตเวเฟอร์ค่ะให้สิทธิประโยชน์สูงสุดเลยนะคะสตาร์ทที่10การยกเว้นภาษีเงินได้10ปีแต่ว่าถ้าเกิดมีการ ทำตามมาตรการที่เมื่อสักครู่ได้เรียนไปเกี่ยวกับเรื่องเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยสามารถบวกเพิ่มได้จนสูงสุดถึง13ปีนะคะแล้วก็ ครอบคลุมหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการออกแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือการผลิต ส่วนต่าง ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ก็สิทธิประโยชน์ก็จะลดหลั่นกันไปก็ขึ้นอยู่ระดับเทคโนโลยีกับระดับเทคโนโลยีต่างๆด้วยนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น มาตรการยกระดับอุตสาหกรรม ซึ่งมุ่งเน้นให้มีการปรับ ตัวการผลิตนะคะในส่วนที่เป็นการนำระบบอัจฉริยะเข้ามาใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ automation การนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ที่เป็น AI Machine Learning ต่างๆรวมถึง การปรับตัวให้พร้อมที่จะก้าวไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 นะคะซึ่งตัวมาตรการนี้ก็มาตรการอุตสาหกรรม 4.0 ก็ เป็นการประเมินตาม Industry 4.0 Index ของทางสวทช ซึ่งเราร่วมมือกันอยู่นะคะที่จะพยายามผลักดันให้การปรับตัวของผู้ประกอบการเนี่ยครอบคลุม ทั้งส่วนที่เป็น Facility ของการกระบวนการผลิต ส่วนที่เป็น Connectivity ซึ่งอาจจะต้องเชื่อมโยงกับIoT หรือ Cloud ต่างๆ แล้วก็มี Facility ต่างๆ ที่เป็นตัวเสริมนะคะ ซึ่ง Index ของสวทชเนี่ยก็จะมีรายละเอียดสามารถ ใช้แพลตฟอร์มนะคะ I 4.0 แพลตฟอร์มเนี่ยในการประเมินเบื้องต้นได้ ซึ่งอันเนี้ยทาง BOI ก็พยายามประชาสัมพันธ์นะคะให้ผู้ประกอบการที่จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยก็แทบจะถูกบังคับให้มีการปรับตัวนะคะเข้ามาประเมินในส่วนนี้ ซึ่ง ก็ต้องขอบคุณทางทีมสวทช มากๆนะคะเพราะว่า ในการที่ถ้าบริษัทเขาสนใจจะมาขอรับสิทธิประโยชน์กับทาง BOI เนี่ยบริษัทจะต้องไปติดต่อสวทชนะคะเพื่อให้มีอาจารย์เข้าไปประเมิน แล้วก็ซึ่งจะช่วยดูด้วยว่า item ไหนควรจะปรับอย่างไรนะคะซึ่งผู้ประกอบการเองเนี่ยนอกจากในเชิงเทคนิคแล้วเขาก็จะดูเรื่องของการลงทุนการคืนทุนต่างๆ พอให้สิทธิประโยชน์ทางของ BOI เข้าไปเสริมปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะทำให้โอกาสในการลงทุนการคืนทุนระยะเวลาคืนทุนเนี่ยมัน เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้ช่วยเร่งให้ผู้ประกอบการสามารถปรับตัวได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ sustainability เนี่ยก็คือเป็นการสนับสนุนให้ใช้พลังงานหมุนเวียนนะคะ ซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยที่ได้รับการสนใจมากๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการติดแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ก็มีทั้งติดบนหลังคาติดบน floating solar อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นของการประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการลด ผลกระทบลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ซึ่งเราทำงานร่วมกับอบกนะคะ คือองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกนะคะ ที่จะต้องมีการไป register ก่อน แล้วก็หลัง การดำเนินการนะคะ เพื่อให้ เราทราบว่าเขาจะสามารถลดไปได้อย่างไรมากน้อยแค่ไหนเหมาะสมหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะอีกส่วนหนึ่งที่ก็จะมีถ้าบางกรณีที่จะต้อง ทำมาตรฐานทางด้านความยั่งยืนที่เป็นระดับสากลนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ อย่างสมมุติกระดาษก็ต้องไปเคลียร์ว่า มีไม่ได้ไปใช้ตัววัตถุดิบที่เป็นจากการตัดไม้ทำลายป่ามีการปลูกป่าลักษณะนี้นะคะ ก็ทาง BOI ก็พยายามสนับสนุนในทุกๆรูปแบบนะคะ แล้วก็ ตัวสิทธิประโยชน์ให้ก็ เราก็จะมีค่อนข้างชัดเจนก็คือเขาสามารถยกเว้นภาษีเงินได้จากผลประกอบการที่เขา ผลิตแล้วก็จำหน่ายสินค้าในระยะเวลา3ปีแต่ว่าก็จะมีวงเงินเหมือนกันนะคะเพราะว่า ทางบริษัทก็อาจจะต้องจ่ายประมาณครึ่งหนึ่งของตัวเงินลงทุนนะคะโดยทั่วไปแต่ว่าถ้าเป็นบางเคสนะคะอย่างกรณีอุตสาหกรรม 4.0 เนี่ยสามารถยกเว้นค่าใช้จ่ายเงินลงทุนที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยได้ทั้ง 100% เลยนะคะเพื่อเป็นการช่วยเร่งรัดนะคะ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าถ้า บริษัท โครงการนะคะเคย ได้รับส่งเสริมหรือไม่รับส่งเสริมก็สามารถมาเข้าข่ายเราได้นะคะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะคะซึ่งผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ จะ ติดต่อรายละเอียดกับทาง BOI ได้นะคะ สำหรับการส่งเสริมการลงทุนเมื่อปีที่แล้วนะคะก็ เป็นยอดที่บริษัทเนี่ยแสดงความสนใจว่าจะลงทุนก็คือจะเป็นในส่วนของการยื่นคำขอรับการส่งเสริมก็จะบอกว่า สนใจจะลงทุนอะไรที่จะนำมาขอรับการส่งเสริมก็อันนี้ยอดเงินลงทุนนะคะก็ สูงสุดเลยนะคะในช่วง10ปีที่ผ่านมาก็สูงถึง 1.13 ล้านบาทนะคะซึ่งตัวอุตสาหกรรมเป้าหมายเนี่ยเราก็มีสโคปไว้ประมาณ10รายการเนี่ยนะคะก็คือ ในเชิงของตัวอุตสาหกรรมเนี่ยอุตสาหกรรมดิจิทัลนี่สูงสุดเลยเนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้ว Data Center เข้ามาเยอะมากนะคะก็รายใหญ่ๆเนี่ยถ้า1ใน10ของโลกนี่ประมาณ7รายก็เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ สำหรับส่วนของ เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์คือหลักๆก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ PCB นะคะซึ่งก็เข้ามาต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะ เรื่องของ trade war ต่างๆนะคะการย้ายฐานเข้ามานะคะก็ทางไต้หวันเองก็เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ในส่วนของยานยนต์ก็ยังมีการลงทุนอยู่นะคะในระดับนี้นะคะประมาณแสนล้านบาทเนี่ยในระยะเวลา3ปีที่ผ่านมาก็ 90,000 80,000 ราวๆนี้นะคะทีนี้ก็ยังมีส่วนที่มีการลงทุนก็เนื่องจากว่า แม้ EV จะเริ่มมารัฐบาลมีเป้าหมายที่จะให้ใช้รถ EV เนี่ย 30% ภายในปี 2030 เนี่ย 70% ยังเป็น ICE base นะคะ ICE base แล้วก็เน้นในส่วนของ Hybrid ยังมี Common Part นะคะที่ยังมีการลงทุนอยู่นะคะแล้วก็ส่วนอื่นๆที่เราไม่ได้ระบุว่าเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายจริงๆแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญนะคะเพราะว่าเป็นส่วนของสาธารณูปโภคโลจิสติกต่างๆนะคะก็มีทั้ง ไฟฟ้าซึ่งก็ ช่วงหลังก็จะเป็นไฟฟ้าที่เป็นมาจากเชื้อเพลิงที่เป็นพลังงานหมุนเวียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ การส่งเสริมและการลงทุนนะคะที่เป็นมาจากต่างประเทศนะคะอันนี้แยกเฉพาะส่วนของผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ในระยะตั้งแต่ปี 61 ถึง 67 ที่ผ่านมานะคะก็ จะเห็นว่ามีสิงคโปร์อันดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วก็สิงคโปร์ในนั้นเนี่ยก็มีทั้ง บริษัทแม่ที่เป็น จีนแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในนั้นอยู่นะคะก็แล้วก็มีส่วนที่เป็นสหรัฐอเมริกาไต้หวันจีนเข้ามาญี่ปุ่นซึ่งจริงๆแล้วก็ในอดีตถ้าในอดีตเนี่ยจะประมาณ 40% จะเป็นญี่ปุ่นช่วงนี้ก็เลยยัง ก็จะน้อยหน่อยนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็อันนี้แยกอันที่เป็นลายผลิตภัณฑ์มานะคะก็หลักๆที่เราแยกกลุ่มมาก็มีเซมิคอนดักเตอร์มี PCB และชิ้นส่วนมี Hard Disk Drive นะคะตัว HD แต่ก่อนก็จะเป็นตัวท็อปเลยของยอดส่งออกของประเทศไทยตอนนี้ก็เงินลงทุนเนี่ยก็อย่างที่เรียนนะคะก็ PCB เข้ามาเยอะในช่วง2ปีนี้แล้วก็ จะมีของโครงการ Semiconductor ซึ่งอันนั้นคือก็ FT1 ที่เป็นยอดขอรับการส่งเสริมนะคะ สำหรับตัว PCB นะคะก็อันนี้ก็ แสดงให้เห็นนะคะว่าค่อนข้างกระโดดก้าวกระโดดมากนะคะในช่วง2ปีที่ผ่านมานะคะก็ ตอนนี้ก็เริ่มลงทุนกันแล้วนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้จะมีความต้องการที่จะเริ่มผลิตอย่างรวดเร็วนะคะโดยปกติถ้ามีการขอประกันส่งเสริมกับ BOI เนี่ยเราจะให้ระยะเวลาในการลงทุนเนี่ยทั้งหมด3ปี หลังจากที่เราออกบัตรส่งเสริมให้นะคะก็ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีของ PCB เขาจะเร่งลงทุนนะคะประมาณ 1-2 ปีเนี่ยเขาจะเริ่มผลิตกันแล้วนะคะเพราะว่าต้องตอบสนองออเดอร์นะคะ ก็รายใหญ่ๆนะคะก็ค่อนข้างจะเข้ามาเยอะพอสมควรก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถบ EEC นะคะซึ่งก็มีความสะดวกหลายอย่าง ทั้งในเรื่องของ port ด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็ ทางมีอาจารย์ทาง TMEC ก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่า ใน supply chain เรามีนักลงทุนอย่างไรนะคะก็BOI ก็ส่งเสริมทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะก็ด้วยสถานการณ์ต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปทั้ง geopolitics ต่างๆ chip war ต่างๆนะคะก็ เรียกได้ว่ามีการปรับตัวของตัว supply chain ต่างๆที่ จะมีการดึงดูดนะคะการผลิตเซมิคอนดักเตอร์กลับไปยังประเทศตัวเองเป็นหลักเลยนะคะก็ ทำให้หลายๆประเทศนะคะก็ออกมาตรการนะคะที่จะมาสนับสนุนในการดึงให้มีการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆในประเทศนะคะประเทศไทยก็ ต้องแอบต่อสู้กับ คู่แข่งที่หลากหลายนะคะก็จริงๆนอกจากตรงนี้ก็เวียดนามนี่ก็ ทุกท่านคงทราบดีว่าก็เป็น คู่แข่งสำคัญของเราด้วยนะคะ ก็อันนี้แนวโน้มในอนาคตนะคะที่ ในมุมมองของ BOI ซึ่งจริงๆจะต้องทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างที่จะ study รวบรวมข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะต่อยอดเพื่อทำให้เป็น ยุทธศาสตร์การส่งเสริมอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของประเทศไทยซึ่งจะครอบคลุมถึง Advanced Electronic ด้วยนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็มองว่า เรื่องของการดีไซน์ Wafer Fab เมื่อ ที่เรายังต้องเสริมความเข้มแข็งขึ้นไปอีกนะคะก็ identify นักลงทุนเป้าหมายไว้นะคะรวมถึงส่วนของATP ต่างๆนะคะก็อันนี้ก็ได้รับความรู้นะคะว่าเราควรจะส่งเสริมส่วนไหนอะไรบ้างไปด้วยนะคะก็ในส่วนนี้นะคะก็คงจะมีการ หารือกับท่านผู้ประกอบการรวมถึง stakeholder ทั้งหลายนะคะที่เราจะมาแชร์กันเพื่อให้การวางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็เราเข้าใจในสิ่งที่เป็นปัจจุบันแล้วก็วางเป้าหมายในอนาคตเนี่ยได้ เหมาะสมยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเราสนับสนุนทั้งส่วนที่เป็นตัว support ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น tooling หรือว่าการทำ R&D ต่างๆ material ต่างๆที่ต้องใช้ในอุตสาหกรรมนี้นะคะก็ครอบคลุมไปทั้งหมด จริงๆเราก็มองว่าจริงๆประเทศไทยก็มีจุดแข็งแล้วก็มีศักยภาพที่สูงพอสมควรนะคะในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานตัวบุคลากร supply chain นะคะรวมถึง green energy ต่างๆด้วยนะคะแต่ว่า เราเองจำเป็นต้องมีการปรับตัวอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อให้สามารถ รองรับในอุตสาหกรรมที่มีความก้าวหน้า ไปเรื่อยๆด้วยนะคะก็ อันนี้ก็จะเป็น4ปัจจัยสำคัญนะคะที่เราพยายามจะเสริมเพื่อให้มีความแข็งแกร่งขึ้นนะคะเพื่อให้สามารถทั้งดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเองแล้วก็ช่วยสนับสนุนให้ผู้ประกอบการที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะ ก็สามารถดำเนินธุรกิจได้ ดียิ่งขึ้นนะคะก็ประเด็นแรกเนี่ยก็เดี๋ยว ทางด้านทางสอวชนะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็คงจะมาแชร์นะคะว่าทางอวเนี่ยจะมีแผนสนับสนุนในเรื่องนี้อย่างไรนะคะซึ่ง ในเชิงของ BOI เนี่ยเราก็ดูทั้ง Build Buy ก็คือ Build ก็คือเสริมให้ พัฒนา บุคลากรที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วเป็นคนไทยนะคะด้วยมาตรการที่ได้เรียนไปแล้วก็ส่วนที่เป็น buy เนี่ยก็คือใช้เครื่องมือที่เมื่อสักครู่เรียนไปว่าเป็น smart visa นะคะ long term resident visa ดึงดูดเข้ามานะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีเรื่องของการพัฒนาพื้นที่นะคะก็เนื่องจากได้รับความสนใจใน EEC ค่อนข้างเยอะนะคะพื้นที่ใน EEC ก็มีข้อจำกัดต่างๆนะคะก็ เลยเป็นส่วนสำคัญนะคะที่เราก็จะพัฒนาส่วนนี้แล้วก็สาธารณูปโภคอันนี้เนี่ยคือต้องเน้นเรื่องของ Green Energy นะคะซึ่งเราก็จะมีส่วนในการสนับสนุนข้อมูลให้กับทางกระทรวงพลังงาน แล้วก็เพื่อที่จะ ออกตัวอัตราต่างๆของ Utility Green Tariff เรื่องของมาตรการที่เกี่ยวข้องกับ Direct PPA นะคะที่เราตอนนี้พยายามผลักดันอยู่นะคะเพราะว่าผู้ประกอบการแทบทุกๆอุตสาหกรรมเลยนะคะก็แม้ว่าจะทางบอร์ดของ คณะกรรมการพลังงานแห่งชาติเนี่ยจะมีสโคปของเป้าหมายอุตสาหกรรมเป้าหมายไว้อยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วทุกๆอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็มีความต้องการ เหมือนกันนะคะก็ส่วนหนึ่งก็เนื่องจากเป็นความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะในส่วนนี้ก็ BOI ก็ พยายามสนับสนุนในส่วนนี้นะคะที่จะให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึง Green Energy โดยในราคาที่เหมาะสมได้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสิทธิประโยชน์ที่จูงใจที่จะได้รับ request มาอยู่สม่ำเสมอนะคะแต่เราก็ จะพิจารณานะคะว่า อันไหนควรให้มากให้น้อยให้ด้วยวิธีการไหน ซึ่งสิทธิประโยชน์เองไม่ใช่สิทธิประโยชน์ของ BOI อย่างเดียว การอำนวยความสะดวกหรือสิทธิประโยชน์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลัง หรือว่า ส่วนที่เป็น non tax นะคะที่เรา ถือจะนับว่านับมาจากหน่วยงานอื่นๆนะคะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราพยายามดำเนินการนะคะแล้วก็ ถ้าเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือว่าอุปสรรคของนักลงทุนเองก็อีกส่วนหนึ่งที่เราช่วยทำอยู่แล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเรามีการปรับปรุงนะคะก็ถ้าเกิด มีนักวิจัยเองก็สามารถเข้ามามีส่วนในของ Long Term Resident Visa ได้ แล้วก็เรามี One Stop Service นะคะซึ่ง เพิ่งเปิดย้ายไปสถานที่ใหม่นะคะก็ จะเปิดตัวเป็นทางการเนี่ยก็คือวันจันทร์หน้านะคะก็จะให้บริการเป็น One Stop Service ของ Visa Work Permit แล้วก็เป็นศูนย์ที่ให้ข้อมูลนะคะที่เชื่อมโยงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการทำธุรกิจด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราสนับสนุนให้มีการใช้ local content ในประเทศไทยนะคะก็จะมีงาน ในช่วงกลางเดือนพฤษภาทุกๆปีนะคะก็จะเรียกว่างาน Subcon Thailand จัดที่ไบเทคนะคะก็ทุกๆที่ทุกครั้งก็จะมี เชิญผู้ซื้อมาเพื่อให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยมีโอกาสนะคะได้ เข้าไปสู่ supply chain นะคะแล้วนอกจากนั้นก็ร่วมมือกับทาง บริษัทนะคะผู้ประกอบการเป็นรายๆที่เป็นผู้ซื้อเลยก็เหมือน ผู้ขายเนี่ยสามารถเข้าไป visit ตัว บริษัทได้เห็นมาตรฐานการซื้อต่างๆนะคะก็เพื่อให้เกิดการซื้อขายอย่างแท้จริงนะคะ ขอนะค่ะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอขอบพระคุณนะครับคุณสุธาสินีสมิทนะครับที่ปรึกษาด้านการลงทุนนะครับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนทรงคุณวุฒินะครับสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุน BOI ครับ